สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้ทางเกม Creature of Sonaria ก็ได้ทำการอัปเดตประจำสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้มี Creature ตัวใหม่นะครับประจำสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับอัปเดตเข้ามาในเกมโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยเป็น Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้ แล้วก็ยังเป็น Creature นะครับตัวใหม่ของกิจกรรม Harvest Event ในปี 2024 นี้ด้วย โดยในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวนะครับมาดูรายละเอียด พร้อมกับวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Creature ตัวนี้ไปพร้อมกันนะครับว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดนะครับรวมไปถึงวิธีการในการได้รับเนี่ยนะครับอย่างไรบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราไปดูรายละเอียดไปพร้อมกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะครับไปดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดที่ในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามาประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับมาดูรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดที่ในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้มีการอัปเดตเข้ามานะครับในวันนี้ โดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ยังเป็น Creature ประจำกิจกรรม Harvest Event นะครับในปี 2024 อีกด้วย โดยชื่อของเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่า Mooslmossle นะครับ Mooslmossle เนี่ยเป็น Creature นะครับของกิจกรรม Harvest Event นะครับที่เรียกได้ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ตั้งตัวมันนะครับขึ้นมาเป็นมาสคอตของกิจกรรม Harvest Event ในปีนี้เลยนะครับซึ่งวิธีการในการได้รับเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าต้องได้รับจากกิจกรรม Harvest Event อยู่แล้วนะครับโดยวิธีการในการได้รับเนี่ยเราสามารถได้รับเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับได้จากการทำภารกิจนะครับในกิจกรรม Harvest Event ได้เลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างผิดคาดมากๆนะครับซึ่งจากเดิมที่ผมเคยบอกไว้นะว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยมันน่าจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็น่าจะต้องใช้แต้ม point เนี่ยในการแลกซื้อหรือว่าแลกรับนะครับแต่ว่าผิดคาดเลยนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้อัปเดตนะครับเจ้า Mooslmossle เนี่ยเข้ามานะครับในกิจกรรม Harvest Event ก็จริงนะครับแต่ว่าเราเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปเก็บสะสมแต้ม point นะครับเพื่อเป็นการแลกรับเจ้า Mooslmossle ก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยเราสามารถได้รับมันได้นะครับจากการทำภารกิจหรือว่าทำ mission ได้เลย ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาที่อีเวนต์ทางด้านขวาล่างนะครับแล้วก็กดที่ตรงเครื่องหมายสงสัยตรงนี้เนี่ยนะครับหรือว่า question mark เนี่ยข้างๆ ชื่อของเจ้า Mooslmossle ได้เลยนะครับก็จะเข้ามาที่หน้าต่างของ Event นะครับหรือว่าหน้าต่าง mission นั่นเอง หรือว่าใครที่จะกดเข้ามาทาง mission ตรงนี้แล้วก็กดที่ Event ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับโดยภารกิจนะครับหรือว่า mission ของเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับจะมีชื่อภารกิจว่า Festival of Growth นะครับหรือว่าเทศกาลแห่งการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์นั่นเองนะครับซึ่งภารกิจหรือว่า mission อันนี้เนี่ยนะครับจะมีเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ย4เงื่อนไขหรือว่า4 mission ด้วยกัน โดยเงื่อนไขแรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ย complete any 3 harvest activity นะครับก็คือให้เราเนี่ยเล่นมินิเกมอะไรก็ได้นะครับในกิจกรรม Harvest Event นะครับทั้งหมดเนี่ย3ครั้งด้วยกันภารกิจนี้ก็จะเสร็จไปเลยนะครับภารกิจที่2นะครับให้เราเนี่ย grow 1 large creature to adult นะครับโดยภารกิจนี้เนี่ยนะครับเราห้ามใช้โทเค็นเร่งโตเด็ดขาดเลย ซึ่ง เงื่อนไขนี้เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยใช้ creature ที่อยู่ในระดับ large นะครับหรือว่าพูดง่ายๆคือ creature ที่อยู่ใน tier 4เนี่ยนะครับเล่นนะครับจากอายุ0แต้มเนี่ยไปจนถึง66แต้มเลยซึ่งวิธีการดู creature ที่อยู่ใน tier 4หรือว่าระดับ large เราก็สามารถกดเข้ามาที่ view creature ตรงนี้นะครับแล้วก็กดที่เลข4ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะรวม creature ที่อยู่ในระดับ large หรือว่า creature ที่อยู่ใน tier 4เนี่ยนะครับเอาไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นใครที่มีตัวไหนเนี่ยก็สามารถเล่นตัวนั้นได้เลยนะครับแล้วก็เล่นจากค่าอายุ0แต้มเนี่ยนะครับไปจนถึง66แต้มโดยห้ามใช้โทเค็นเร่งโตเป็นอันขาดเลยนะครับก็ภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นไปเลยนะครับแล้วก็อันที่3นะครับภารกิจนี้เนี่ยนะครับให้เราเก็บนะครับหรือว่าไปทำการตามหาโทเค็นนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทเค็นอะไรก็ได้นะครับที่มันจะเกิดหรือว่า spawn ขึ้นใน Sonaria เนี่ยนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับไปเก็บโทเค็นเหล่านั้นเนี่ยนะครับมา1ชิ้นไม่ว่าจะเป็นโทเค็นอะไรก็ได้นะครับเพียงเท่านี้ภารกิจที่3มันก็จะเสร็จไปนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเลยนะครับให้เราเนี่ย earn 100 harvest point นะครับก็คือให้เราเนี่ยทำแต้ม harvest point นะครับให้ได้ทั้งหมดเนี่ย100 แต้มซึ่งวิธีการทำแต้ม harvest point เนี่ยนะครับก็สามารถกดเข้าไปที่ event ตรงนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขนะครับในการทำแต้ม harvest point นะครับหลากหลายวิธีเลยซึ่งใครที่ยังไม่รู้นะครับหรือว่ายังไม่ทราบเกี่ยวกับวิธีทำแต้มเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูนะครับวิธีการทำภารกิจของกิจกรรม harvest event ได้นะครับผมได้ลงคลิปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีหลากหลายวิธีมากๆเลยนะครับในการได้รับแต้มเหล่านี้นะครับซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดก็คงจะเป็นวิธีในการสุ่มกาชาปองนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่เราเนี่ยนะครับต้องใช้เห็ดของเรานะครับในการเอาเห็ดเนี่ยนะครับไปสุ่มเพื่อรับแต้มนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นั่นเองซึ่งหากว่าเราเนี่ยทำครบทั้งหมดนะครับ4ภารกิจ4 mission เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้รับนะครับสปีชีส์ของเจ้า Mooslmossle มาครอบครองนั่นเองส่วนใครนะครับที่ขี้เกียจที่จะไปนั่งทำภารกิจเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X ได้เลยนะครับทางเรามีเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ status ของเจ้า Mooslmossle กันบ้างดีกว่านะครับว่า status ของเจ้า creature ตัวนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้างโดยเจ้า Mooslmossle นะครับจะมีค่า HP หรือว่าเลือดนะครับอยู่ที่ 7,800 แต้ม damage ในการโจมตีเนี่ยนะครับอยู่ที่ 350นะครับค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 100 ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะครับอยู่ที่ 1 ชั่วโมงหรือว่า 60 นาที น้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ 7,000 ปอนด์นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 40 ในการวิ่งนะครับอยู่ที่ 60 นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่า description ของเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับเขาจะบอกว่า Mooslmossle เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตกินพืชขนาดใหญ่นะครับที่พวกมันเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีขนาดตัวที่ใหญ่โตนะครับแต่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีนิสัยอ่อนโยนแล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยโดยพวกมันเนี่ยนะครับมีคุณสมบัติหรือว่าความสามารถพิเศษนะครับในการรักษาที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับแล้วก็ยังสามารถปกป้องตัวเองได้ด้วยพลังโจมตีนะครับจากการขวิดด้วยเขาอันใหญ่โตนะครับและก็ยังมีพลังในการโจมตีที่มหาศาลอีกด้วยนะครับและยังไม่พอนะครับบนร่างกายของพวกมันเนี่ยนะครับก็ยังมีเปลือกไม้นะครับรวมไปถึงพืชพันธุ์ต่างๆที่ งอกขึ้นมานะครับบนบริเวณลำตัวของเจ้า Mooslmossle ที่จะทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังนะครับในการป้องกันร่างกายของเจ้า Mooslmossle จากการโจมตีของศัตรูตัวอื่นนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นบอร์ดคอมเมนต์มาหรือว่า description ของเจ้า Mooslmossle ที่ทางเกมเนี่ยนะครับเขาได้เขียนเอาไว้นั่นเองนะครับส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยก็คือตรงส่วนหัวตรงนี้ โดยเพศผู้เนี่ยนะครับจะมีเขาขนาดใหญ่นะครับเหมือนกับกวางมูสเลยนะครับจะทำให้รูปร่างหน้าตาของเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับมันดูเหมือนว่าจะดูแข็งแกร่งนะครับดูเกรี้ยวกราดนะครับแล้วก็ดูแบบปกป้องฝูงของพวกมันได้นะครับซึ่งจะแตกต่างจากเพศเมียนะครับที่จะเป็นหัวแบบนี้เลย จะไม่มีเขาที่ใหญ่โตนะครับซึ่งก็เดาได้ไม่ยากเลยนะที่ ระหว่างเพศผู้และเพศเมียเนี่ยนะครับจะเพศไหนที่จะถูกหยิบขึ้นมาเล่นมากกว่านะครับซึ่งแน่นอนว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะชื่นชอบนะครับรูปร่างหน้าตาของเพศผู้อยู่แล้ว เพราะว่ามันก็จะทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับดูแบบสง่างามแล้วก็ดูเท่มากกว่าเพศเมียใช่ไหมครับต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียนะครับจะมีเขาหรือว่าไม่มีเขาเนี่ยนะครับเจ้า Mooslmossle เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายนะครับจากการโจมตีได้เท่ากันนะครับไม่ว่าจะมีเขาใหญ่นะครับหรือว่าไม่มีเขาแบบเพศเมียเนี่ยมันก็มีพลังโจมตีที่เทียบเท่ากันนะครับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่ว่ามีเขาใหญ่กว่า แล้วแบบจะสามารถโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งกว่านะครับอันนั้นไม่เกี่ยวเลยนะครับเพื่อนๆดังนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกเล่นเพศตามที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับชื่นชอบแล้วก็ต้องการได้เลยบางคนอาจจะชอบเพศเมียมากกว่านะครับแต่ว่าอาจจะไปกังวลที่แบบว่ามันไม่มีเขาแล้วแบบมันจะตีเบากว่าเพศผู้หรือเปล่านะครับต้องบอกว่าไม่เกี่ยวกันเลยนะครับเรื่องเพศเนี่ยนะครับเป็นเกี่ยวกับการสร้างรังหรือว่าสร้างอาณาเขตมากกว่านะครับโดยเพศผู้เนี่ยจะสามารถสร้างอาณาเขตหรือว่าประกาศอาณาเขตของตนเองได้ แต่ว่าเพศเมียเนี่ยนะครับจะสามารถสร้างรังนะครับแล้วก็วางไข่แล้วก็สามารถที่จะเชิญผู้เล่นคนอื่นนะครับเข้ามาเป็นลูกหรือว่าเชิญเข้ามาในไข่ของเราได้นั่นเองนะครับจะมีความแตกต่างกันเพียงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับไม่มีความแตกต่างทางด้านกายภาพนะครับหรือว่าความแตกต่างทางด้าน status ใดๆนะครับและความสามารถเนี่ยก็จะเป็นความสามารถที่เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกเล่นเพศที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับนำเจ้า Mooslmossle เข้าไปในเกมกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay นะครับไม่ว่าจะเป็นในร่างวัยเด็กร่างโตเต็มวัยนะครับแล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับมันจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับเพราะว่าแอบได้ยินมาว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยถือว่าเป็น creature นะครับประเภทหมอหรือว่าประเภทสาย heal ที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันเนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่ heal เก่งนะครับหรือว่าเป็นหมอที่เก่งกาจจริงหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปเจอกันในเกมเลยครับและตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็อยู่ในเกมนะครับกับเจ้า Mooslmossle เรียบร้อยแล้วนะครับดูไปดูมาแล้วเนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กของเจ้า Mooslmossle มันก็ค่อนข้างที่จะไปคล้ายคลึงกับลูกวัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าสังเกตได้ที่ใบหน้าได้เลยนะว่านะครับใบหน้าของเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับมันเป็นกวางอย่างชัดเจนนะครับซึ่งในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในร่างวัยเด็กนะแต่ว่าด้วยความที่เจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับเป็น creature ที่อยู่ใน tier 4หรือว่าระดับ large เลยเนี่ยนะครับทำให้ในร่างวัยเด็กของเจ้า Mooslmossle เนี่ยถือว่าเป็น creature ที่มีร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างใหญ่โตเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนนะครับด้วยความใหญ่โตนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นรายละเอียดนะครับของเจ้า Mooslmossle ได้อย่างชัดเจนนะครับสังเกตได้เลยว่าในรูปร่างหน้าตาของเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับจะเห็นถึง ความตั้งใจนะครับในการออกแบบนะครับของเจ้า Mooslmossle ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาค่อนข้างตั้งใจนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการออกแบบเจ้า Mooslmossle มามากๆเลยนะครับเราจะสังเกตได้ว่าต่อให้มันเป็นในร่างวัยเด็กนะครับอาจจะยังไม่ได้มี detail อะไรมากมายนะครับแต่ว่าจุดโค้งมนนะครับความสวยงามของเจ้า Mooslmossle ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับและยังไม่พอนะครับแอนิเมชันต่างๆของเจ้า Mooslmossle เนี่ยยังถือว่าเป็น creature นะครับที่มีแอนิเมชันหรือว่าท่าทางต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างลื่นไหลนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกวางจริง ๆ อีกด้วยนะครับดังนั้นใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับ creature แบบนี้เนี่ยผมมองว่านะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลย และยังไม่พอนะครับข้อดีของเจ้า Mooslmossle เนี่ยเจ้า Mooslmossle นะครับถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะอยู่ในร่างวัยเด็กนะครับแต่ว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยพกความสามารถนะครับประเภท Active Ability มาถึง 2 ความสามารถเลยนะครับโดยความสามารถแรกเลยเนี่ยคือความสามารถอะดรีนาลีนหรือว่าความสามารถในการสูบฉีดอะดรีนาลีนในร่างกายของตัวเองนะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยสามารถที่จะโจมตีได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็คือความสามารถ Healing Pulse หรือว่าความสามารถในการกระจาย heal หรือว่ารักษา creature บริเวณรอบๆตัวนะครับทำให้ถึงแม้ว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับจะยังอยู่ในร่างวัยเด็กนะครับแต่ว่ามันเนี่ยนะครับสามารถได้ใช้ความสามารถในการรักษาเนี่ยตั้งแต่ในร่างวัยเด็กได้เลยนะครับทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยถือว่าเป็น creature ที่มีประโยชน์นะครับตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนะครับถ้าเทียบกับ creature ตัวอื่นเพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่า creature ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กก็จะยังทำอะไรได้ไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในสถานะอ่อนแอแต่ว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับจะสามารถใช้ความสามารถในการรักษาเนี่ยได้ตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนะครับดังนั้นใครที่เล่นเป็นปาร์ตี้นะครับหรือว่าเป็นแพ็คเนี่ยเพื่อนๆมี Mooslmossle เนี่ยนะครับอยู่ในปาร์ตี้นะครับถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะอยู่ในร่างวัยเด็กก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยก็จะสามารถทำประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนะครับเรียกได้ว่าอายุเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะสำหรับเจ้า Mooslmossle นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเจ้า Mooslmossle นะครับจะมีแต่ข้อดีนะครับข้อเสียของเจ้า Mooslmossle ในร่างวัยเด็กจากที่ผมลองเล่นมาเนี่ยนะครับหลักๆเลยก็คือขนาดตัวของมันนี่แหละนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าขนาดตัวนะครับจะทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยมันดูสวยงามนะครับแล้วก็ดูแบบน่าหยิบมาเล่นดูแบบเท่อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่มันมีขนาดใหญ่โตเนี่ยนะครับทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กอาจจะตกเป็นเป้าของนักล่าต่างๆ ได้ค่อนข้างง่ายนะครับมันก็เหมือนกับสารคดีในชีวิตจริงที่เราเนี่ยนะครับมักจะเห็นกันไม่ว่าจะเป็นลูกกวางลูกวัวเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมันก็จะตกเป็นเป้านะครับเป็นเหยื่อของพวกเสือนะครับหรือว่าพวกนักล่าต่างๆนะครับโดย Mooslmossle เนี่ยก็เหมือนกันเลยด้วยความที่มันมีขนาดตัวใหญ่โตนะครับทำให้มันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นจุดเด่นมากๆนะครับบวกกับสีสันของเจ้า Mooslmossle ที่ค่อนข้างที่จะสว่างแล้วก็แบบเห็นได้ชัดเลยเนี่ยนะครับทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับมักจะตกเป็นเป้านะครับแล้วก็ยังทำให้มันเนี่ยนะครับหาที่หลบซ่อนตัวได้ค่อนข้างยากอีกด้วย เพราะว่าด้วยความที่มีขนาดตัวใหญ่โตตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะครับก็เลยแบบทำให้แบบมีถ้ำนะครับหรือว่าถิ่นที่อยู่อาศัยสำหรับเจ้า Mooslmossle เนี่ยค่อนข้างที่จะยาก ดังนั้นนะครับใครที่เป็นผู้เล่นสายโซโล่นะครับหรือว่าสายเล่นคนเดียวเนี่ยนะครับอาจจะลำบากสักนิดหนึ่งในการที่เพื่อนๆเนี่ยจะหยิบเจ้า Mooslmossle มาเล่นเนี่ยนะครับเพราะว่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยโดนล่านะครับบ่อย มากๆเลยนะเพราะว่าด้วยความที่เป็น creature ตัวใหญ่นะครับอยู่ในระดับ large หรือว่า tier 4เนี่ยเวลานักล่าเขาล่าเราได้ทีหนึ่งเลยนะครับเนื้อของเราเนี่ยนะครับมันจะแบบ drop ขึ้นมาแบบกองใหญ่มากๆนะครับทำให้เขากินได้อิ่มไปอีกนานเลยนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยมักจะตกเป็นเป้านะครับหรือว่าตกเป็นผู้ถูกล่าสำหรับในร่างวัยเด็กหากเพื่อนๆเนี่ยนะครับเล่นคนเดียวนะครับหรือว่าอยู่เพียงตัวเดียวเนี่ยนะครับมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับนักล่าเขาจะโฟกัสเราเป็นพิเศษเลยนะครับแต่ว่าปัญหานี้เนี่ยมันก็จะถูกแก้ไปหากว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีปาร์ตี้หรือว่ามีแพ็คนะครับในการเล่นเป็นกลุ่มนั่นเองนะครับเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยก็อาจจะช่วยในการปกป้องเราได้ เพราะว่าเราเนี่ยนะครับก็จะทำหน้าที่ในการรักษาเพื่อนๆนะครับหรือว่าเพื่อนร่วมปาร์ตี้เพื่อนร่วมแพ็คเหล่านั้นนะครับให้ค่า HP เนี่ยนะครับสามารถที่จะเต็มอยู่ตลอดได้เลยนั่นเองนะครับและยังไม่พอนะเจ้า Mooslmossle เนี่ยยังมีความสามารถประเภท Passive Ability นะครับอย่างความสามารถใหม่ที่มีชื่อว่า Healing Step อีกด้วย ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นความสามารถที่ค่อนข้างโกง แล้วก็น่าสนใจมากๆ ซึ่งเดี๋ยวเรานะครับไปพูดพร้อมกันทีเดียวท้ายคลิปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูเจ้า Mooslmossle ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับว่าในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยนะครับมันจะเก่งขึ้นนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาของเจ้า Mooslmossle เนี่ยจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูเจ้า Mooslmossle ในร่างตัวเต็มวัยกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็จะเป็นเจ้า Mooslmossle นะครับในร่างโตเต็มวัยนะครับเพื่อนๆค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหรูปร่างหน้าตาของเจ้า Mooslmossle เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากในร่างวัยเด็กโดยสิ้นเชิงนะครับแล้วก็ทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยดูอลังการนะครับดูยิ่งใหญ่ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ซึ่ง Mooslmossle เนี่ยนะครับจุดเด่นเลยนะที่ผมสังเกตเห็นนะครับได้ในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าโมเดลของเจ้า Mooslmossle เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆอันนี้ต้องพูดแบบไม่อวยเลยนะครับเพราะว่า Mooslmossle เนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าโมเดลนะครับหรือว่าแอนิเมชันต่างๆเนี่ยนะครับมันถูกออกแบบมาได้ค่อนข้างสวยงามมากๆ ซึ่ง creature ส่วนใหญ่นะครับในเกม Creature of Sonaria เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าอวัยวะต่างๆนะครับหรือว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยมันยังคงมีความเหลี่ยมๆกันอยู่หลายตัวมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะ 90%เลย แต่ลองสังเกตเจ้า Mooslmossle ดูครับเพื่อนๆ Mooslmossle เนี่ยแทบจะไม่มีจุดเหลี่ยมเลยนะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ออกแบบแบบให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยมันดูหม่นโค้งแบบโหค่อนข้างสวยมากๆนะครับโมเดลเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับและอีกทั้งนะครับแอนิเมชันเนี่ยนะครับยังสง่างามมากๆ เหมือนว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่แบบหลุดออกมาจากเกมอื่น แบบไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับ Roblox เลยอะดูดิเพื่อนๆแอนิเมชันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบสวยงามนะครับแล้วก็โอเวอร์กว่า creature ตัวอื่นเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมากแล้วนะครับอันนี้เนี่ยนะครับต้องขอชื่นชมทีมงานเลยนะว่าใส่ใจนะครับในการออกแบบแล้วก็ออกแบบแอนิเมชันต่างๆ แล้วก็รูปร่างหน้าตาของเจ้า Mooslmossle ขึ้นมาเนี่ยได้ค่อนข้างสวยงาม มากๆเลยนะครับใครที่แบบเห็นตรงกับผมเนี่ยนะครับลองคอมเมนต์กันมานิดหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Mooslmossle ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเราจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะว่าขนาดตัวของเจ้า Mooslmossle เนี่ยมันใหญ่โตขึ้นแบบหลายเท่ามากๆนะครับและบนร่างกายของเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับก็จะมีพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะครับขึ้นมาปกคลุมร่างกายของมันเอาไว้นะครับจะแตกต่างจากในร่างวัยเด็กที่แบบจะทำให้เห็นแบบผิวหนังของเจ้า Mooslmossle แบบชัดเจนนะจะเป็นผิวขาวๆเนียนๆนะครับที่แบบค่อนข้างน่ากัดน่าขย้ำมากๆเลยนะแต่ว่าในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับจะมีแบบเป็นพืชนะครับหรือว่าเป็นมอสเนี่ยขึ้นมาปกคลุมบนร่างกายของเจ้า Mooslmossle แล้วนะครับแล้วก็ตรงส่วนหลังเนี่ยนะครับจะมีดอกไม้นะครับขนาดใหญ่ที่แบบจะพลิ้วไหวนะครับอยู่บนร่างกายของเจ้า Mooslmossle เลยนะครับและเด่นที่สุดเลยก็คงจะเป็นส่วนหัวของเจ้า Mooslmossle นะครับที่มีเขาขนาดใหญ่นะครับงอกขึ้นมาเลยนะสำหรับเพศผู้เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนเลย แต่ว่าเพศเมียเนี่ยนะครับจะไม่มีเขาตรงนี้นะครับก็จะเป็นใบหน้าที่แบบสวยๆเลยนะครับแต่ว่าเพศผู้เนี่ยก็จะมีเขาขนาดใหญ่นะครับแสดงถึงความแข็งแกร่งนะครับความแข็งแรงความอุดมสมบูรณ์ของเจ้า Mooslmossle นะครับซึ่งที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นสี default หรือว่าสีเดิมนะครับของเจ้า Mooslmossle โดยที่ผมเนี่ยนะครับไม่ได้ตกแต่งหรือว่าทำอะไรใด ๆเลยนะครับเรียกได้ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้ตกแต่งสีสันของเจ้า Mooslmossle เข้ามาเนี่ยนะครับได้อย่างลงตัวแล้วก็สวยงามอยู่แล้วนะครับแต่ว่าใครที่มีไอเดียนะครับเก๋ๆหรือว่าที่แบบแต่งตัวเจ้า Mooslmossle ได้ดีกว่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปออกแบบมาดูนะครับต้องบอกว่า Mooslmossle เนี่ยมันเป็น creature ที่สีสันเนี่ยนะครับค่อนข้างสวยงามแล้วก็จัดจ้านอยู่แล้วนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกแบบนะครับสีสันนะครับแล้วก็ดีไซน์เจ้า Mooslmossle ได้สวยงามแล้วก็หลากหลายวิธีมากๆเลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าด้วยความสวยงามแล้วก็สีสันจัดจ้านแบบนี้เนี่ยนะครับอาจจะทำให้นักล่าเนี่ยนะครับหรือว่าศัตรูเนี่ยเข้าโฟกัสเราเป็นพิเศษก็ได้นะครับดังนั้นก็อย่าลืมที่จะคำนึงถึงเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยมันเป็น creature ที่อาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็น creature ประเภทเล่นคนเดียวมากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าด้วยความที่ความสามารถต่างๆของเจ้า Mooslmossle เนี่ยมันเป็น creature ที่มีความสามารถส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่เน้นไปทางการรักษาซะมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยผมต้องบอกว่า Mooslmossle เนี่ยอาจจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆนะครับที่มีปาร์ตี้หรือว่ามีแพ็คในการเล่นซะมากกว่านะครับแต่สำหรับใครนะครับที่เป็นผู้เล่นสายเล่นคนเดียวจริงๆเนี่ยนะครับแล้วก็อยากจะเล่นเจ้า Mooslmossle จริงๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าในร่างตัวเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับเจ้า Mooslmossle มันก็ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งขึ้นมาแบบมากๆแล้วนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็น creature ประเภทสาย heal ก็จริงนะครับแต่ว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับยังเป็น creature ที่มี damage ในการโจมตีเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างมหาศาลอีกด้วยนะครับเพราะว่า Mooslmossle เนี่ยเป็น creature ที่มี damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 350 แต้มต่อการขวิด1ครั้งเลยนะครับถือว่าเป็น creature ที่มีพลังโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะมหาศาลมากๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับด้วยความที่เราเนี่ยนะครับเป็นผู้เล่นคนเดียวก็จริงนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจ้า Mooslmossle จะมีความสามารถที่เป็นประเภทในการรักษาก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าหากว่ามีใครนะครับหรือว่ามีศัตรูนะครับมาทำการโจมตีใส่เราเข้ามาก่อนเนี่ยนะครับเจ้า Mooslmossle ก็สามารถที่จะปกป้องนะครับหรือว่าป้องกันตัวเองได้ด้วยพลังโจมตีอันมหาศาลตรงนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่ายังไงแล้วเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะดึงศักยภาพนะครับหรือว่า ดึงความสามารถของเจ้า Mooslmossle ออกมาได้อย่างสูงสุดเนี่ยต้องบอกว่า Mooslmossle เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่เหมาะกับการเล่นเป็นปาร์ตี้หรือว่าเป็นแพ็กซะมากกว่านั่นเองนะครับดังนั้นใครที่เป็นผู้เล่นสายเล่นคนเดียวเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับเจ้า creature ตัวนี้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับใครที่เล่นคนเดียวนะครับหรือว่าไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าร่วม Discord ของพวกเรามาได้นะครับทางผมเนี่ยนะครับได้สร้าง Discord ขึ้นมาเป็น Discord นะครับสำหรับเอาไว้หาเพื่อนเล่นนะครับเกม Creature of Sonaria หรือว่าหาเพื่อนทำภารกิจอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยขึ้นมาแล้ว ดังนั้นใครที่เล่นคนเดียวอาจจะเหงาๆนะครับหรือว่าอยากเล่นเจ้า Mooslmossle ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาหาเพื่อนเล่นนะครับใน Discord ของพวกเราได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ละกันนะครับเพื่อนๆใครที่อยากมีเพื่อนเล่นหรือว่าอยากที่จะหาเพื่อนเล่นเนี่ยก็เข้ามากันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูกันที่ความสามารถของเจ้า Mooslmossle กันบ้างดีกว่านะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่า Mooslmossle เนี่ยมันเหมาะกับการที่จะเป็น creature นะครับที่เล่นเป็นกลุ่มมากกว่านะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูกันที่ความสามารถของเจ้า Mooslmossle กันเลยดีกว่าครับเรามาเริ่มที่ความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Mooslmossle กันก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆโดยความสามารถแรกนะครับคือความสามารถใหม่นะครับที่ได้อัปเดตเข้ามาประจำสัปดาห์นี้นะครับมีชื่อว่าความสามารถ Healing Step นะครับหรือว่าความสามารถในการรักษาแบบใหม่นะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำงานขึ้นมาอัตโนมัตินะครับหากว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยได้รับบาดเจ็บ ซึ่งยิ่งเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บที่หนักมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะครับความสามารถนี้ก็จะยิ่งทำงานนะครับได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยนะครับจะทำงานขึ้นมานะครับเมื่อเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บตามจำนวนนะครับหรือว่าเงื่อนไขที่เจ้า Mooslmossle ได้รับมานะครับ ซึ่งผมจะสาธิตนะครับวิธีการให้เจ้า Mooslmossle เลือดลดเนี่ยนะครับก็จะใช้เป็นการจมน้ำแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยครับรอให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยมันเสียค่า HP แล้วก็มาดูกันนะครับว่าไอความสามารถ Healing Step อันนี้เนี่ยมันจะทำงานอย่างไรนะครับตอนนี้นะครับเจ้า Mooslmossle มันก็ได้รับบาดเจ็บแล้วนะครับต้องบอกว่าความสามารถนี้เนี่ยนะครับมันจะทำงานขึ้นมาอัตโนมัติ หากว่าค่า HP ของเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับมันขาดหายไป ไม่ว่าจะเป็นจากการโดนกัดนะครับหรือว่าจากการจมน้ำหรือว่าโดนภัยพิบัติอะไรก็แล้วแต่นะครับความสามารถนี้มันก็จะทำงานขึ้นมาอัตโนมัตินะครับเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีแบบเป็นหญ้าเนี่ยนะครับขึ้นมานะตามที่เจ้า Mooslmossle เนี่ยเดินไปนะครับอ่ะดูเห็นไหมซึ่งหญ้าตัวนี้เนี่ยนะครับหากว่าเราไปเหยียบเข้าเนี่ยนะครับมันจะทำการรักษานะครับซึ่งหากว่าเพื่อนร่วมปาร์ตี้ของเรามาเหยียบเนี่ยนะครับก็จะทำการรักษาเช่นเดียวกันเห็นไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเพิ่มขึ้นไปนะครับมาดูกันว่าไอ้หญ้าตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะขึ้นมาอีกหรือเปล่า โดยตัวหญ้าอันนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมันจะทำงานขึ้นมาก็ต่อเมื่อเจ้า Mooslmossle เนี่ยทำการเดินไปยังสถานที่ต่างๆ ในขณะที่เจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับมันได้รับบาดเจ็บนั่นเอง และเมื่อเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับได้รับการฟื้นฟูหรือว่ามีค่า HP นะครับเพิ่มขึ้นมาตามจำนวนเนี่ยนะครับไอความสามารถนี้เนี่ยมันก็จะหยุดทำงานไปอัตโนมัติ ซึ่ง ไม่เพียงแต่เจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับจะไปสามารถเหยียบหญ้าตรงนั้นเพื่อเป็นการรักษาตัวเองได้นะครับเพื่อนร่วมปาร์ตี้หรือว่า creature ตัวอื่นเนี่ยก็สามารถมาเหยียบหญ้าตรงนี้เนี่ยนะครับเพื่อเป็นการรักษาตัวเองได้เช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไอการรักษาตรงนี้เนี่ยมันคิดตามเปอร์เซ็นต์ของค่า HP สูงสุดหรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันฮิวครั้งละ 230 กว่าแต้มเลยถือว่าค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับในการ heal นี้ทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีความสามารถในการรักษาหรือว่าในการ heal เนี่ยที่เก่งเป็นระดับต้นๆนะครับด้วยความสามารถ healing step หรือว่าความสามารถใหม่อันนี้เลย ซึ่งเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับมีความสามารถ healing step นะครับหรือว่าความสามารถในการสร้างหญ้าในการรักษาเนี่ยนะครับอยู่ที่ 3 แต้ม ซึ่ง 3 แต้มตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเจ้า Mooslmossle น่าจะสร้างหญ้าในการรักษานี้เนี่ยนะครับขึ้นมาได้สูงสุดเนี่ย3อันด้วยกันนั่นเองนะครับความสามารถที่ 2 คือความสามารถ charge through นะครับความสามารถนี้จะทำงานขึ้นมาก็ต่อเมื่อเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับวิ่งไปข้างหน้าแบบนี้ก็จะมีหลอดชาร์จนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะเป็นความสามารถ charge through นั่นเองนะครับความสามารถที่3นะครับคือความสามารถ Agile Swimmer นะครับความสามารถนี้เนี่ยจะทำงานขึ้นมานะครับก็ต่อเมื่อเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับอาศัยอยู่ในน้ำนะครับเป็นระยะเวลามากกว่า 10 วินาทีนะครับซึ่งหากว่าความสามารถ Agile Swimmer อันนี้เนี่ยนะครับมันทำงานขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับจะได้รับค่า Stamina Regen หรือว่าความสามารถในการฟื้นฟูค่า Stamina เนี่ยที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ค่า Stamina ของเจ้า Mooslmossle เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีกด้วยแบบนี้เห็นไหมแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับจะทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยมีค่าออกซิเจนนะครับหรือว่าสามารถที่จะดำน้ำเนี่ยได้นานกว่า creature ตัวอื่นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถพิเศษนะครับอย่างความสามารถ Agile Swimmer ที่อยู่ในเจ้า Mooslmossle ถึงแม้ว่ามันจะเป็น creature นะครับประเภท land หรือว่าประเภทพื้นดินเนี่ยนะครับแต่ก็ยังคงมีความสามารถ Agile Swimmer อยู่นะครับต่อมานะครับคือความสามารถ Block Poison หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะติดพิษนะครับอยู่ที่ 40%ซึ่งเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับจะมีโอกาสที่จะติดสถานะ Poison หรือว่าสถานะติดพิษเนี่ยที่น้อยมากๆเลยนะครับถัดมานะครับคือความสามารถ Block Bleed หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะการเกิดบาดแผลหรือว่าต้านทานสถานะเลือดไหลนั่นเองนะครับอยู่ที่ 35% เพราะว่าร่างกายของเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันมีเปลือกไม้นะครับแล้วก็มีพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยขึ้นมาปกคลุมร่างกายของเจ้า Mooslmossle อยู่นั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เจ้าศัตรูตัวต่างๆเนี่ยนะครับที่มาโจมตีใส่ร่างกายของเจ้า Mooslmossle เนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆที่จะสามารถสร้างบาดแผลให้กับร่างกายของเจ้า Mooslmossle ได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับคือความสามารถ Injury Attack หรือว่าความสามารถในการโจมตีเพื่อ slow ศัตรูนะครับอยู่ที่ 2 แต้ม ต่อมานะครับคือความสามารถ Pack Healer หรือว่าความสามารถในการ heal เพื่อนร่วมทีมนะครับหากว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยอาศัยอยู่ในแพ็คหรือว่าอยู่ในปาร์ตี้เนี่ยและมีเพื่อนร่วมปาร์ตี้หรือว่าเพื่อนร่วมแพ็คเนี่ยนะครับอยู่ใกล้ๆกันกับเจ้า Mooslmossle นะครับก็เจ้า Mooslmossle เนี่ยจะทำการ heal นะครับหรือว่าทำการรักษาค่า HP นะครับของเพื่อนร่วมปาร์ตี้บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Mooslmossle แบบอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายคือความสามารถ Block Injury หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะ Injury นะครับอยู่ที่ 30% นั่นเอง ส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้ของเจ้า Mooslmossle เนี่ยครับจะมี 3 ความสามารถด้วยกัน ความสามารถแรกเลยคือความสามารถจัมหรือว่าความสามารถในการกระโดดแบบนี้ปุ๊บนะครับเป็นความสามารถในการกระโดดนั่นเอง ความสามารถที่2นะครับคือความสามารถอะดรีนาลีนนะครับหรือว่าความสามารถในการสูบฉีดอะดรีนาลีนให้กับร่างกายของเจ้า Mooslmossle นะครับโดยความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากว่าเราทำการกดใช้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Mooslmossle เนี่ยจะทำการหยุดการฟื้นฟูของตัวเองนะครับแบบนี้นะครับโดยค่า stamina ของเจ้า Mooslmossle เนี่ยมันจะไม่มีการฟื้นฟูขึ้นมาในขณะที่ความสามารถนี้กำลังทำงานอยู่นะครับแต่ว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยจะได้รับ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ 20%ก็คือสามารถที่จะขวิดเนี่ยได้รุนแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ walk speed นะครับจะเพิ่มขึ้น 25% แล้วก็ Sprint Speed หรือว่าความเร็วในการวิ่งเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 25%ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับค่า Stamina ของเจ้า Mooslmossle เนี่ยมันจะหยุดทำงานหรือว่าหยุดฟื้นฟูไปชั่วขณะหนึ่งนะครับแต่ว่าจะทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยขวิดได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วมากยิ่งขึ้น 25% นั่นเองนะครับและความสามารถที่3นะครับความสามารถสุดท้ายเลยคือความสามารถ Healing Pulse นะครับหรือว่าความสามารถในการรักษาบริเวณรอบๆตัว โดยความสามารถนี้เนี่ยหากว่าเรากดใช้นะครับมันจะมีวงล้อนะครับหรือว่าวงกลมเนี่ยนะครับขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งหากว่าเราทำการกดใช้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Mooslmossle เนี่ยจะทำการรักษานะครับหรือว่าฟื้นฟูค่า HP ของ Creature บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Mooslmossle นะครับแล้วก็จะยังทำการฟื้นฟูค่า HP ของตัวเองอีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่ารักษา heal นะครับกันแบบครบถ้วนเลยนะครับโดยเราจะสังเกตได้ว่าไอความสามารถในการรักษาความสามารถอื่นๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะรักษา creature บริเวณรอบๆตัวเท่านั้นจะไม่รักษาผู้ใช้ความสามารถซะเองนะครับแต่ว่าไอความสามารถ Healing Pulse อันนี้เนี่ยนะครับจะรักษาตัวเองด้วยนะครับแล้วก็รักษาหรือว่า heal creature บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Mooslmossle ด้วยนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเจ้า Mooslmossle เนี่ยถึงบอกว่าเป็น creature นะครับที่มีความสามารถนะครับในการรักษาที่เก่งกาจนะครับเป็นอันดับต้นๆของเกม Creature of Sonaria เลยนั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Mooslmossle นะครับหรือว่าเจ้ากวางสายฮิวตัวนี้นะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงบอกว่าเจ้า Mooslmossle เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่เหมาะกับการเล่นเป็นกลุ่มซะมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราเล่นเป็นกลุ่มเนี่ยความสามารถของเจ้า Mooslmossle เนี่ยมันก็จะสามารถทำงานได้อย่างครบถ้วนแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับจะทำให้ปาร์ตี้หรือว่าแพ็คของเราเนี่ยนะครับแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างมากเลยนะครับถ้าหากว่ามีเจ้า Mooslmossle อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถ Healing Step ความสามารถ Pack Healer นะครับแล้วก็ยังมีความสามารถประเภท Active Ability นะครับที่จะเป็นความสามารถในการรักษาเพื่อนร่วมปาร์ตี้ต่างๆเนี่ยให้มีสุขภาพเนี่ยนะครับที่แข็งแรงและก็สมบูรณ์อยู่ตลอดก็จะทำให้ปาร์ตี้หรือว่าแพ็คของเราเนี่ยนะครับได้เปรียบคู่ต่อสู้เป็นอย่างมากนะครับและยังไม่พอนะครับนอกจากเจ้า Mooslmossle จะยังสามารถรักษาเพื่อนร่วมปาร์ตี้หรือว่าเพื่อนร่วมแพ็คได้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Mooslmossle ก็ยังสามารถสร้าง damage นะครับหรือว่าสร้างพลังโจมตีอย่างมหาศาลด้วยการใช้เขาขนาดใหญ่ของมันเนี่ยนะครับขวิดเข้าไปที่ศัตรูนั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Mooslmossle เนี่ยสามารถที่จะช่วยในการสร้าง damage นะครับหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้อีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature ที่ครบถ้วนมากๆเลยนะครับและก็ครบทุกทางเลยนะถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับนำเจ้า Mooslmossle ไปเล่นเป็นปาร์ตี้หรือว่าเป็นแพ็กกันนั่นเองนะครับจะทำให้แพ็กของเราเนี่ยนะครับแข็งแกร่งขึ้นแบบมากๆเลยนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Mooslmossle หรือว่าเจ้ากวางสายฮิวตัวนี้ถือว่าเป็น creature ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าหยิบมาเล่นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับและเจ้า Mooslmossle เนี่ยต้องบอกว่าเป็น creature ที่ limited อีกด้วยนะเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถรับเจ้า Mooslmossle ได้เฉพาะในกิจกรรม Harvest Event เท่านั้นนะครับและในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเจ้ากิจกรรม Harvest Event แล้วด้วยนะครับดังนั้นใครที่อยากได้เจ้า Mooslmossle เนี่ยเพื่อนๆต้องทำภารกิจนะครับของเจ้า Mooslmossle ให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้เพราะว่าในวันเสาร์หลังจากที่ทางเกมทำการอัปเดตนะครับทางกิจกรรม Harvest Event เนี่ยก็จะถูกนำออกจากเกมไปนะครับแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะได้รับเจ้า Mooslmossle อีกแล้วนะครับดังนั้นนะครับในอนาคตเนี่ยไม่แน่นะ Mooslmossle อาจจะมีราคาที่สูงมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับแล้วก็อาจจะ มีวิธีการนะครับในการได้รับที่ยากเย็นกว่านี้นั่นเองนะครับดังนั้นใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมไปทำภารกิจกันด้วยนะครับต้องบอกว่าเจ้า creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมันครบเครื่องครบรสมากๆเลยนะครับเป็นตัว limited นะครับสามารถเก็บสะสมได้นะครับแล้วก็ยังแบบเป็นตัวที่มีระยะเวลาในการที่จะทำภารกิจตัวนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างน้อยอีกด้วยยังไม่พอนะครับเจ้า Mooslmossle ยังเป็น creature ที่มีความเก่งกาจในการรักษานะครับแล้วก็ยังสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมหรือว่าเพื่อนร่วมปาร์ตี้ในการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้อีกด้วยนะครับครบเครื่องครบรสขนาดนี้เนี่ยนะครับยังไงลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับหากชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้มีข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า Mooslmossle ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ